สำหรับวันนี้ก็มีข่าวดีนะครับจากกระทรวงมหาดไทย ข่าวดีนี้ก็มีแก่ผู้ที่เป็นข้าราชการส่วนท้องที่นะครับ ราชกิจจานุเบกษาประกาศแล้วนะครับ มีผลเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นั่นก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล ได้เงินเดือนขึ้นแล้วนะครับ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่งและเงินอื่นๆ ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ฉบับที่ เจ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงนามโดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประกาศฉบับดังกล่าวระบุว่าโดยที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีมติให้ปรับเพิ่มอัตราเงินตอบแทน ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคม ค่าครองชีพและทัดเทียมกับค่าตอบแทนของเจ้าหน้าที่รัฐอื่นๆ รวมทั้งสมาชิกสภาองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เดียวกันด้วย อาศัยอำนาจตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทยด้วยความเห็นชอบของกระทรวงการคลัง จึงวางระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทน ตำแหน่งและเงินอื่นๆให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ฉบับที่ เจ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อสอง ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ข้อสาม ให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับ ได้รับเงินตอบแทนตำแหน่งเพิ่ม ไปรวมกับอัตราเงินตอบแทนตำแหน่งที่รับอยู่ในวันที่ระเบียบนี้ใช้บังคับของแต่ละตำแหน่ง เป็นอัตราเงินตอบแทนตำแหน่งใหม่ดังนี้ หนึ่ง กำนันให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ สองพัน บาท สอง ผู้ใหญ่บ้านให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ สองพัน บาท สาม แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ให้ได้รับเพิ่มอีกคนละ หนึ่งพัน บาท ทั้งนี้อัตราเงินตอบแทนตำแหน่งใหม่ แต่ละคนตามวรรคหนึ่งจะต้องไม่เกินอัตราขั้นสูงของแต่ละตำแหน่งตามบัญชีเงินตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูงท้ายระเบียบนี้ตามข้อสี่วรรคหนึ่ง ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่งและเงินอื่นๆได้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยระเบียบ และให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้ให้มีอำนาจตีความและวินิจฉัยปัญหาในการปฏิบัติระเบียบนี้ได้ ซึ่งรายละเอียดก็จะมีตามตารางดังนี้ บัญชีเงินตอบแทนขั้นต่ำขั้นสูง ตำแหน่งกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ ตำแหน่งกำนันขั้นสูงก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ขั้นต่ำก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ผู้ใหญ่บ้านขั้นสูง หนึ่งหมื่นสามพัน ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น แพทย์ประจำตำบลขั้นสูง หนึ่งหมื่น ขั้นต่ำ หกพัน สารวัตรกำนันขั้นสูง หนึ่งหมื่น ขั้นต่ำ หกพัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองขั้นสูง หนึ่งหมื่น ขั้นต่ำ หกพัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบก็คือเท่ากัน ขั้นสูง หนึ่งหมื่น ขั้นต่ำ หกพัน ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินตอบแทนตำแหน่งและเงินอื่นๆ และนี่ก็คือรายละเอียดในราชกิจจานุเบกษา เกี่ยวกับการเพิ่มเงินให้ข้าราชการส่วนท้องที่นะครับทุกๆท่าน ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ เรื่องนี้ก็อาจจะมี ต่างมุมต่างมองกันนะครับ บางท่านก็อาจจะเห็นด้วย บางท่านก็อาจจะไม่เห็นด้วย แต่เรื่องทั้งหมดก็คือเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับตามกฎเกณฑ์นะครับ กฎเกณฑ์กฎหมายข้อระเบียบปฏิบัติทางสังคมต่างๆนะครับ ซึ่งทางด้านกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบล ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้าราชการส่วนท้องที่นะครับ ซึ่งแตกต่างกับข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับ ส่วนท้องถิ่นก็หมายถึงพวกอบต อบจ องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลต่างๆแบบนั้นคือข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับแต่ว่า ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยสารวัตรกำนันอะไรพวกนี้ก็เป็นข้าราชการส่วนท้องที่นะครับ ซึ่งการบริหารงานหรือระเบียบต่างๆก็จะค่อนข้างแตกต่างกันไปแต่มันอาจจะทับซ้อนกันอยู่นะครับเป็นในในบางเรื่องนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจณจุดนี้ด้วยนะครับซึ่งราชกิจจานุเบกษาที่ออกมานี้บังคับใช้กับข้าราชการส่วนท้องที่นะครับ แต่เวลามีกฎระเบียบหรือการขึ้นเงินเดือนต่างๆของข้าราชการส่วนท้องถิ่นนั้นเขาก็จะประกาศมาอีกฉบับหนึ่งนะครับแตกต่างกันไปนะ ข้าราชการส่วนท้องถิ่นเดี๋ยวก็มีการเพิ่มเงินเดือนก็จะประกาศให้พวกอบจอบตเทศบาลต่างๆนะครับแบบนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะ ก็ขอดีใจกับทุกๆท่านด้วยนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆแล้วได้การ ขึ้นเงินเดือนขึ้นเงินประจำตำแหน่งต่างๆกันด้วยนะครับ ต่างฝ่ายก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายนะครับเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบปฏิบัติต่างๆเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนตามที่ได้รับมอบหมายตามที่ตัวเองสังกัดอยู่ณหน่วยงานนั้นๆตามกระทรวงตามกรม ตามส่วนราชการต่างๆนะครับ และตอนนี้ประชาชนทั่วไปพี่ๆน้องๆนะครับก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันให้แบบว่าติดหน้าจอเลยนะครับเพราะว่าอาจจะมีประกาศต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับนอกจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่พวกเราจะได้กันแล้วนะครับ อาจจะมีเรื่องเงิน บัตรสวัสดิการต่างๆยังไม่แน่ใจว่าเขาจะยกเลิกหรือว่าจะมีต่อนะครับก็ติดตามข่าวสารกันด้วยนะครับทุกๆท่าน คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมาตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับทุกๆท่าน คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับเกี่ยวกับราชกิจจานุเบกษาขึ้นเงินเดือนกำนัน-ผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลด้วยนะครับเริ่มหนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้แล้วนะครับบ๊ายบาย